สวัสดีค่ะคุณเดียค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ได้เป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์แล้ว ส่วนตัวเหตุผลสำคัญในการตัดสินใจมา ทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะคืออะไรคะ
ก็เดียคิดว่าคือสิ่งสำคัญที่สุดอะค่ะพี่แยมก็คือว่าพรรคประชาธิปัตย์มีความเป็นสถาบันทางการเมืองแล้วเดียคิดว่าโดย ระบบในการทำงานของพรรคประชาธิปัตย์อะค่ะที่ให้สิทธิ์ให้เสียงกับสมาชิกพรรคทุกๆคนแล้วก็ ไม่ว่าพรรคจะมีท่าทีใดๆเดียว่าคือนั่นคือจุดข้อแข็งแกร่งของประชาธิปัตย์ก็คือว่าได้เปิดโอกาสนะคะอย่างทั่วถึงที่ให้สมาชิกพรรคนะคะได้มีโอกาสที่จะเข้ามาอภิปรายแสดงความเห็นของตัวเองแล้วก็พยายามที่ จะแนะนำหรือว่านำเสนอเหตุผลของตนเองแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะค่ะไม่ว่าผลมติพรรคจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวว่ามันก็เป็น ในแง่ของเสียงส่วนใหญ่ของพรรคที่เราก็ต้องให้การเคารพแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือว่าพรรคได้เปิดโอกาสให้สมาชิกได้มีโอกาสพูดคุยร่วมหารือค่ะ
ค่ะหลายคนก็มองว่าก่อนหน้านี้ประชาธิปัตย์ก็อยู่ในช่วงขาลงอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
เรามาอยู่พรรคนี้มันจะมีโอกาสให้เราได้ทำงานหรือเรื่องของการได้เป็นสสหรือการทำงานทางการเมืองของเรายังไงบ้างหรือเปล่า
คือแน่นอนนะคือพรรคประชาธิปัตย์วันนี้ก็ผ่านมา 76 ปีใช่ไหมคะก็ในความเป็นสถาบันของพรรคเรียกว่าอันนี้ก็ได้พิสูจน์แล้วว่า พรรคมีความมั่นคงโดยตัวเองไม่ได้ยึดติดอยู่ที่บุคคลใดบุคคลหนึ่งเรียกว่าอันนี้คือเรื่องสำคัญแต่ว่าพรรคอะค่ะมันก็เหมือนต้นไม้ใหญ่อะที่มันก็ต้องมีการผลัดใบไปตามกาลเวลามันก็อาจจะมีขึ้นบ้างลงบ้างก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ในแต่ละช่วงเวลาไปเพราะฉะนั้นในส่วนตัวเดเองอะการเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคประชาธิปัตย์นะคะก็หวังว่าเราก็จะได้มีโอกาสมาช่วยกันขับเคลื่อนทำงานแล้วก็มาร่วมสร้างพรรคอะค่ะแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือถ้าเราพูดถึงในแง่ของการเมืองที่จะต่อไปในอนาคตวันนี้อย่างที่เดียได้พูดว่าเราเห็นปัญหาอันนึงที่เรามักถูกพูดอยู่บ่อยครั้งก็คือปัญหาในเรื่องของ
อืม
gap generation ที่เกิดขึ้นเดียก็หวังว่าเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเข้ามาช่วยพรรคประชาธิปัตย์ทำงานแล้วก็รวมถึงที่สำคัญที่สุดก็คือว่าจะมาช่วยเป็นสะพานเชื่อมต่อให้กับคนรุ่นใหม่อะค่ะในการที่จะขับเคลื่อนนโยบายที่เป็นสำหรับคนรุ่นใหม่อะค่ะโดยที่
อืม
ก็อาศัยแน่นอนก็ต้องคนที่เคยผ่านความรู้ประสบการณ์ก็มาให้คำแนะนำเราด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะมีเงื่อนไขทางการเมืองอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะพี่แยมก็เป็นการพูดคุยเพียงจริงๆก็ไม่ได้ยังไม่ได้ลงรายละเอียดใดๆทั้งสิ้นก็เป็นการมาพูดคุยกับทางผู้หลักผู้ใหญ่เพื่ออยากจะทราบว่าแนวทางนโยบายของพรรคนะคะจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งทางผู้ใหญ่ทุกๆท่านก็ให้ความชัดเจนนะคะว่า
อืม
พรรคยังไงก็คือให้ความสนใจกับคนรุ่นใหม่ๆแล้วก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสนะคะในการที่จะรับฟังความเห็นแล้วก็อย่างที่บอกว่าแล้วถึงอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยโดยธรรมเนียมของพรรคเองที่เปิดกว้างจริงๆเดี๋ยวว่าอันเนี้ยมันเป็นจุดที่สำคัญมากๆอะค่ะ
อืม อืมส่วนตัวเป็นการตัดสินใจด้วยตัวเองหรือเปล่าคะ
ค่ะใช่ค่ะ
แล้วในแง่มุมคือเรามีมุมมองนะคะกับพรรคประชาธิปัตย์ยังไงถึงตัดสินใจที่ตัวเองว่าสุดท้ายฉันเลือกพรรคนี้ในการเป็นเส้นทางทางการเมือง
ก็จริงๆต้องบอกว่า ทุกพรรคอะค่ะที่ได้มีโอกาสเข้าไปพูดคุยคือจริงๆทุกคนก็
อืม
ผู้บริหารทุกๆท่านนะคะก็มีความตั้งใจที่ดีแล้วก็น่ารักทุกๆท่านเลยแล้วเดียก็คิดว่าทุกๆพรรคอะค่ะก็มี พยายามที่อยากจะขับเคลื่อนบนประโยชน์ที่ทุกคนก็มีความตั้งใจคล้ายๆกันนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนก่อนที่จะตัดสินใจจริงๆอะมันก็เป็นคำถามที่เราก็กลับมานั่งถามตัวเองเนี่ยนั่นแหละค่ะว่าในความที่ทุกพรรคจริงๆแล้วว่าน่าสนใจหมดแต่ว่าถ้าเราจะต้องเลือกทำงานกับพรรคการใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ย
อืม
มันควรจะต้องเริ่มต้นจากหลักคิดอะไรดีก่อนซึ่งพอเรากลับมาดูอะอย่างที่เดียบอกว่าในความเป็นพรรคการเมืองเองเนี่ยมันก็คือเป็นสถาบันที่อยู่ในกลไกของระบอบประชาธิปไตยถูกไหมคะแล้วมันก็เป็นองค์กรหลักในการที่เราอยากจะขับเคลื่อนในเรื่องของระบบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นเดียคิดว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยในความเป็นพรรคการเมืองถ้าหากเราตั้งใจที่จะทำงานตรงนี้เนี่ยมันต้องเป็นพรรคการเมืองที่ต้องปราศจากเรื่องของการผูกขาดความครอบงำจากบุคคลใดบุคคลหนึ่งมันต้องมีความเป็นอิสระทางความคิดแล้วที่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันต้องมีความเป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ในพรรคก็คือว่าทุกคนในพรรคก็ต้องมีสิทธิ์มีเสียงนะคะในการที่จะทำงานร่วมกันพอมันกลับมาตรงจุดนี้เดียคิดว่าอันเนี้ยมันเลยเป็นจุดเริ่มต้นแล้วมันก็เป็นแนวคิดหลักที่ทำให้เดียสุดท้ายก็เลยมองพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็ตัดสินใจที่อยากจะเข้ามาร่วมทำงานกับพรรคอะค่ะ
อืมก่อนหน้านี้ในพรรคเก่าประชาธิปัตย์ก็เหมือนเป็นพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันตอนนั้นมองพรรคประชาธิปัตย์ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ไม่ได้มองยังไงค่ะก็จริงๆก็
<laughs>
ตอนที่อยู่ในสภาค่ะเราก็เป็นสสหน้าใหม่นะคะเวลาเข้าไปทำงานหลายๆเรื่องบางทีก็พูดตรงๆว่าก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจในระบบการทำงานในสภาบ้างอะไรบ้างจริงๆต้องบอกว่าในระหว่างตั้งแต่ก่อนหน้านี้ค่ะเวลาเราเจอกันในสภาเดียก็จะได้รับคำแนะนำดีๆจากพี่ๆสสพรรคประชาธิปัตย์ในหลายๆท่านนะคะที่ก็จะมาให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการอภิปรายเรื่องการทำงานเรื่องอะไรต่างๆนะคะแล้วก็
อืม อืม อืมอืม
ในการทำงานในชั้นกรรมาธิการเองอย่างเงี้ยค่ะเดียก็ได้มีโอกาสเรียนรู้เห็นแนวทางการทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนที่มาจากประชาธิปัตย์ซึ่งเราก็แบบอันนี้ก็ส่วนตัวก็เห็นว่าเขามีประสบการณ์ในการทำงานแล้วเป็นเหมือนครูที่ดีให้กับเราอะได้เลยว่าอ๋อจริงๆอะมันควรจะต้องทำอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมการ มาสมัครสมาชิกประชาธิปัตย์ครั้งนี้มันก็ เกิดขึ้นหลังจากที่เราออกจากสสแล้วนะคะจริงๆก็คือเป็นการ
ค่ะ
เตรียมไว้ก่อนล่วงหน้าหรือเปล่าคะหรือว่าเราก็มองว่าเราออกจากพรรคเก่าแล้วก็ถึงเวลาที่เหมาะสมที่จะมีเตรียมตัวสู่การเลือกตั้งสู่
ค่ะ
พรรคการเมืองใหม่
ต้องบอกว่าเดียไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องของการมาสมัครที่ประชาธิปัตย์แต่อย่างที่เดียพูดอยู่เสมอว่า
อืม
ถามว่าตอนที่ลาออกจากพรรคเนี่ยคือต้องบอกว่ามันเป็นการตัดสินใจอะณเวลานั้นเนี่ยเป็นการตัดสินใจกระทันหัน
อืม
แต่ว่าถามว่าก่อนหน้านี้ในความที่บางทีความคิดเรากับพรรคเดิมที่อาจจะมีความเห็นต่างเห็นแย้งกันอยู่บ้างอะแน่นอนเนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งก็คงจะต้องถามตัวเองว่าเอ๊ะแล้วในการเลือกตั้งครั้งหน้าถ้าเกิดเรายังอยากทำงานการเมืองต่อเนี่ย เราจะยังทำงานร่วมกับพรรคได้อยู่ไหมซึ่งอันนี้ส่วนตัวเดียเองอะค่ะสิ่งหนึ่งที่เดียจะย้ำอยู่เสมอคือว่าในการเห็นต่างใดๆเดียคิดว่ามันก็เป็นคือ การเห็นต่างทางการเมืองหรือว่าในการทำงานที่มันก็เกิดขึ้นได้ไม่ได้หมายถึงว่าใครผู้ใดผู้หนึ่งถูกหรือผิดนะคะแต่ว่าแค่บางครั้งอะแนวคิดเราอาจจะไม่เหมือนกันอะเท่านั้นเองแต่ว่าเมื่อมันมีคำถามแบบนั้นนะคะเดียก็คงเป็นเรื่องที่เราก็ต้องกลับมาตัดสินใจเหมือนกันสำหรับอนาคตว่าแล้วเราจะเดินอย่างไรต่อไปเพียงแต่ว่าในคำถามตรงนี้มันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับตอนที่เดียตัดสินใจเมื่อตอนลาออกเพราะว่า
อืม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นณวันนั้นวันที่ 16 สิงหาตอนที่ตัดสินใจเดียก็พูดตรงๆว่าเราก็ไม่มีใครที่จะคาดคิดมาก่อนหรอกค่ะว่ามันจะมีการเปิดประชุมสภาขึ้นในวันจันทร์ซึ่งมันเป็นธรรมเนียมที่ไม่เคยมีมาก่อนถูกไหมคะ
อืม
ซึ่งถ้าเกิดพูดตรงๆก็คือว่าถ้าเดียคิดว่าจะตระเตรียมมาก่อนน่ะเดียก็ควรจะต้อง คงจะต้องตัดสินใจอะมาก่อนหน้านั้นแล้วซึ่งมันเป็นเหตุการณ์ที่มันไม่มีใครล่วงรู้เลยจริงๆว่าจะเกิดขึ้นเพียงแต่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้ว
อืม อืม
แล้วมันก็เป็นเหตุการณ์ที่สภาล่มซ้ำๆอะเดียรู้สึกว่า
อืม
มันคงเป็นจุดที่มันต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งจริงๆแล้วเดียก็ไม่อยากให้การที่สภาล่มซ้ำๆด้วยเหตุผลเพราะต้องการให้กฎหมายนั้นตกไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือมันคือกฎหมายรัฐธรรมนูญนะมันเป็นกฎหมายพื้นฐานที่สำคัญที่สุดกฎหมายใหญ่แล้วมันต้องถูกตกไปด้วยเทคนิคทางการเมืองคือพูดง่ายๆก็คือการเล่นเกมการเมืองได้ว่ามันเป็นเรื่องที่ยอมรับไม่ได้อะค่ะ
อืม อืมค่ะซึ่งเมื่อกี้คุณเดียก็บอกเออวันนั้นคือการตัดสินใจกะทันหันแต่ว่าเป็นการตัดสินใจที่เรามาจากความรู้สึกว่าเรารับไม่ได้กับเรื่องของการใช้เทคนิคทางการเมืองหรือเกมทางการเมืองอันนั้นคือเหตุผลของการลาออกจากสสหรือว่ามันมีเหตุผลที่ถูกสะสมมาก่อนหน้านั้นด้วยแล้วทำให้เรามาซึ่งการตัดสินใจในการลาออก
ใช่ ก็อย่างที่ได้ พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะว่าเหตุการณ์ตรงนั้นอ่ะมันเลยเป็นจุดที่คล้ายๆเหมือนฟางสุดท้ายที่ทำให้เราเลยคิดว่าตัดสินใจ
อืม
แต่นั่นก็เลยถึงเป็นเหตุผลว่าเหมือนบางคนบางท่านก็ถามว่าโอเคตัดสินใจสสก็เรื่องนึงแต่ทำไมถึงตัดสินใจลาออกจากพลังประชารัฐด้วยก็มันก็เลยถึงได้ย้อนกลับไปอันแรกว่าเมื่อถึงตรงนั้นแล้วอ่ะมันก็คงเป็นเรื่องที่เรา เนี่ยค่ะมันก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องตัดสินใจอะว่าแล้วตัวเรากับพรรคในความเห็นที่อาจจะเห็นต่างกันเนี่ยแล้วเรากับพรรคเองอะจะเดินต่อในแง่ของการทำงานอะต่อร่วมกันในอนาคตอะได้ไหมซึ่งเหนือสิ่งอื่นใดเดคิดว่าถ้า ความเห็นเราจะไม่เหมือนกับพรรคส่วนตัวเดียแล้วอะเราอะควรจะต้องเป็นคนพิจารณาตัวเราเองในการที่จะเลือกเดินออกมามากกว่าค่ะเพราะว่าพรรคเขาก็เป็นองค์กรมันก็เป็นเสียงส่วนใหญ่ของพรรคนะคะ
อืม แต่ว่าเดินออกมาในส่วนของพรรคพลังประชารัฐแน่นอนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณท่านเป็น
ค่ะ
รองนายกท่านเป็นหัวหน้าพรรคด้วยดังนั้นได้บอกท่านไหมคะหรือว่า ได้บอกเหตุผลหรือท่านมีการสอบถามไหมคะว่าทำไมถึงต้องออกจากสมาชิกพรรคด้วยออกจากสสด้วย
ค่ะ ก็เข้าไปกราบเรียนท่านนะคะก่อนที่จะออกมาประกาศแล้วก็ เดียคิดว่าจริงๆท่านก็คงจะพอเข้าใจได้เพราะว่า
อืม
เวลาเจอท่านท่านก็จะชอบพูดว่าแบบมันดื้อเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวว่าท่านก็คงจะพอเข้าใจอยู่ว่าเหตุผลของเราอ่ะคืออะไรแต่ว่าก็ได้กราบนำเรียนท่านอีกครั้งนะคะว่าเหตุผลในวันนั้นที่ตัดสินใจอ่ะก็คือมันเป็นประเด็นด้วยเนื้อหาอะไรอะค่ะ
อืมอืมอืม อืม อืมท่านคือก็เข้าใจใช่ไหมคะไม่ได้รู้สึกแบบ
ค่ะ
บาดหมางอะไรกัน
หมายถึงอันไหนนะคะ
หมายท่านพลเอกประวิตรท่านก็เข้าใจคุณเดีย่
อ๋อไม ค่ะเดียก็ยังคงให้ความเคารพอะค่ะแล้วก็ยังไงก็โดยธรรมเนียมในฐานะที่เราเป็นเด็กแล้วท่านก็เป็นทั้งหัวหน้าพรรคแล้วก็เป็นผู้ใหญ่ด้วยเราก็ไปแจ้งกราบลาท่านก่อนนะคะ
อืม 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 อืมค่ะอย่างนี้แล้วสสกลุ่มดาวฤกษ์ล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะที่ในพลังประชารัฐนี่จะ มากับคุณเดียด้วยหรือเปล่าเพราะมีการจับตากันอยู่เหมือนกัน
ค่ะ ก็จริงๆต้องบอกว่าคงไม่ได้เกี่ยวข้องกันนะคะพี่แยมเพราะว่า เหนือสิ่งอื่นใดเดียวว่าสสทุกท่านนะคะ คือต้องบอกว่าการตัดสินใจในการทำงานของสสแต่ละคน
อืม
เงื่อนไขแนวคิดอุดมการณ์นะคะแต่ละคนแน่นอนก็ต้องย่อมมีความเห็นมีวิจารณญาณของตัวเองซึ่งอย่างที่เดียบอกว่าการ เลือกมาสังกัดพรรคประชาธิปัตย์มันก็เป็นก้าวย่างที่สำคัญเดียว่ามันเหมือนเวลาเรา ย้ายเข้าบ้านหลังใหม่อะค่ะมันไม่มีใครอยากจะย้ายบ่อยๆถูกไหมคะในการที่จะตัดสินใจว่าจะไปอยู่ที่บ้านหลังไหนเดียว่ามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเราทุกๆคนมันเหมือนกำลังเลือกคู่แต่งงานเพราะฉะนั้นเดียก็คิดว่าสำหรับตัวเดียเองและเมื่อมองไปถึงเพื่อนๆเดียก็อยากจะให้ทุกๆคนนะคะเขาก็คือตัดสินใจบนในสิ่งที่เขาคิดว่าดีที่สุดสำหรับตัวเขาเองเพราะฉะนั้นมันคงไม่ใช่เรื่องของเงื่อนไขหรือว่าการจะไปชักชวนหรือใดๆทั้งสิ้นนะคะก็คือก็ต้องให้สสแต่ละท่านเขาก็ต้องตัดสินใจด้วยตัวเองนะคะในความปรารถนาดีซึ่งกันและกันค่ะ
อืม อืมค่ะแต่ก็พอมาอยู่ประชาธิปัตย์ได้มาร่วมทีมกทมก็เลยเหมือนกันมีการคาดหวังโอ้คนจะมีการ
ค่ะ
ผนึกกำลังกับคุณองอาจดร.เอนะคะจะทำให้
ค่ะ
ประชาธิปัตย์กลับมาได้สสกทมนะคะได้มากขึ้นไหมค่ะนี้เป็นเป้าหมายหนึ่งในการทำงานของเราที่มาที่นี่ด้วยไหมคะ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่า จริงๆความตั้งใจที่อยากจะทำการเมืองต่ออะค่ะเดียคง ต้องมันคงไม่ได้ว่าเป็นเพราะแค่เฉพาะเพียงกทมแต่ว่าความตั้งใจของเดียแล้วที่เดียก็ได้บอกเจตจำนงของพรรคเกี่ยวกับเรื่องของ การสมัครเป็นสสแบบบัญชีรายชื่อนั่นก็เป็นเพราะว่าเราอยากจะขับเคลื่อนคืออยากจะทำงานในเชิงนโยบายจริงๆซึ่งเดียคิดว่าวันนี้ปัญหาของประเทศ
อืม
มันคือแน่นอนทุกพื้นที่มันมีปัญหาแต่ว่ามันก็มีปัญหาภาพใหญ่ภาพรวมของประเทศที่มันยังต้องแก้อีกเยอะมาก
อืม
นะเดียคิดว่าในการทำงานจริงๆแล้วเดียคงไม่ได้ถึงกับว่าต้องตั้งเป้าหรือว่ามองว่าเราจะทำเฉพาะแค่ในโซนของกทมนะหรือว่าจะไปทำตรงพื้นที่ไหนเป็นพิเศษนะคะแต่ว่าก็คงจะเป็นในเรื่องของการทำงาน
อืม
อะไรที่มันจะเป็นการขับเคลื่อนในเชิง นโยบายในการที่จะพัฒนาได้แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นทั้งหมดเนี่ยก็คงจะต้องขึ้นอยู่กับว่าผู้ใหญ่อะค่ะในพรรคจะพิจารณาเห็นว่าเราทำงานตรงไหนแล้วจะเหมาะสมหรือว่าตรงไหนที่เขาอาจจะยังขาดกำลังคนแล้วเราก็สามารถเข้าไปช่วยร่วมเป็นส่วนหนึ่งได้อะค่ะ
มาวันนี้รู้สึกว่าคุณเดียคิดว่าตัวเองเนี่ย เป็นนักการเมืองเป็นสสที่ born to be กับการเป็นสสแล้วหรือยังคะเพราะว่า ตอนที่ลงสมัครในครั้งแรกมันก็ดูรู้สึกเหมือนฉุกละหุกนะตอนนั้นเราเคยคุยกันคุณเดียเองก็ยังไม่ทันได้เตรียมตัวว่าเอ๊ะฉันจะมาเป็นสสแล้ว มาวันนี้
ใช่
คิดว่าตัวเอง เดินในเส้นทางการเป็นนักการเมืองและเป็นการ สู่เส้นทางของการเป็นสสได้เต็มตัวหรือยังคะ
ก็คิดว่าเราก็มีความตั้งใจอะค่ะ 100% นะคะพี่แยม ก่อนหน้านี้เดียว่าเดียทำงานในบทบาทของสื่อเดียว่าสิ่งหนึ่งเดียว่าคนที่ทำสื่อน่าจะมีอารมณ์ร่วมคล้ายๆกันก็คือว่าเราอยากจะทำอะไรให้กับสังคมกับส่วนรวมถูกไหมคะแล้วเราก็พยายามจะทำหน้าที่ของเราอะให้ดีที่สุดไม่ว่าจะเป็นทั้ง
อืม
สื่อที่เหมือนเป็นเขาใช้คำว่าหมาเฝ้าบ้านเป็นกระจกเครื่องสะท้อนหรือว่าในหลายๆเรื่องบางทีก็ไปนำเสนอเรื่องของปัญหาเป็นเหมือน
อืม
คนที่เป็นคล้ายๆว่าสื่อกลางในการช่วยประสานเรื่องของคนที่มีปัญหากับหน่วยงานต่างๆที่จะเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าอย่างที่ทำงานมาต้องบอกว่าเดียก็มีความภูมิใจในการทำงานมาตลอด
อืม อืม
แต่ว่าพอเราได้มีโอกาสเข้ามาสัมผัสการเมืองอะค่ะมันก็ทำให้เห็นว่า ในการขับเคลื่อนงานหลายๆครั้งเนี่ยในบทบาทของการทำงานการเมืองจริงๆแล้วมันสามารถช่วยพัฒนาแล้วก็เปลี่ยนแปลงปัญหาแก้ไขปัญหาหลายๆอย่างที่มันเป็นในเชิงยุทธศาสตร์แล้วก็ในเชิงภาพใหญ่อะได้มากกว่าจริงๆอันนั้นอะก็เป็นจุดสำคัญที่ทำให้เดียเลยรู้สึกว่ามีความตั้งใจว่าเมื่อเราได้มีโอกาสก้าวเข้ามาแล้วเดียก็อยากจะทำงานตรงจุดนี้แล้วก็ขับเคลื่อนในเรื่องของงานการเมืองใช้เวทีของงานการเมืองอะค่ะในการที่จะผลักดันเรื่องแนวคิดเรื่องนโยบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเดียอยากเห็นประเทศที่ทุกๆคนอะพร้อมที่จะเปิดกว้างในการที่จะรับฟังซึ่งกันและกันนะคะอันเนี้ยเดียก็อยากจะผลักดันเรื่องนี้ต่อไปในอนาคตนะคะ
อืม อืมค่ะก็เรียกได้ว่าตอนนี้ตั้งใจเข้าสู่เส้นทางการเป็นสส
ค่ะ
เต็มที่เลย
ใช่แต่ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นนักการเมืองนะคะก็คือเดียก็คิดว่าก็เป็นประชาชนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยนะคะที่เราได้รับโอกาสที่ดีที่วันนี้ได้ก้าวเข้ามาแล้วเดียก็จริงๆก็อยากจะให้เวทีการเมืองเนี่ยมองว่ามันเป็นเวทีที่สำหรับประชาชนทุกๆคนนะคะที่ถ้าใครคิดว่าวันนี้อยากจะเข้ามาช่วยกันร่วมเปลี่ยนแปลงเดียว่ามันเป็นเวทีที่ควรจะเปิดกว้างสำหรับคนทุกๆคนนะคะ
อืม อืม แต่ณวันนี้ในส่วนตัวก็คือว่าเราการได้เป็นสสมาจริง3ปี
ค่ะ
ได้ใช่ไหมคะที่ได้เป็นครั้งแรกรู้สึกไหมคะว่าโอเค
ค่ะ
ตัวเองรักในความเป็นสสไหมจะทำให้ถึงต้อง มา
ค่ะ
เดินงานทางด้านนี้ต่อค่ะ
แน่นอนค่ะว่าเดี๋ยวว่าการที่เราจะเลือกทำอาชีพอะไรอันดับแรกคือเราต้องมี passion แล้วเราก็ต้องเห็นคุณค่ารักในอาชีพของงานที่เราทำก่อนซึ่งอย่างที่ได้บอกไปว่าในพอหลังจากที่เดียได้ก้าวเข้ามาในงานการเมือง
อืม อืม
เราก็เห็นว่าเฮ้ยบทบาทในเวทีการเมือง มันสามารถขับเคลื่อนแล้วก็โดยเฉพาะก็คือแก้ปัญหาในหลายๆเรื่องอย่างเป็นรูปธรรมได้จริงๆนะคะแล้วมันก็สามารถสร้างในแง่ของการแก้ปัญหาในเชิงภาพกว้างได้มากยิ่งขึ้นกว่าด้วยซ้ำ
อืม
งั้นอันเนี้ยเดียก็คิดว่ามันเป็นคุณค่าที่เราตระหนักแล้วเราก็อยากจะทำงานตรงนี้ต่อค่ะ
อืมนะคะเรียกว่าก็คือตอนนี้ก็มี passion การเป็นสสแล้วแต่ว่า
ค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งนะคะที่อาจจะต้องมีการจับตาแล้วก็มีการมองอาจจะต้องตรวจสอบ
ค่ะ
กรณีเราของว่ามีธุรกิจสื่อด้วยหรืออะไรต่างๆด้วยนะคะมันก็อาจจะทำให้ถูกมองว่าเราเป็นทุนสื่อที่มาทำงานการเมืองหรือเปล่าอะค่ะคุณเดีย
ค่ะ ค่ะ จริงๆต้องบอกว่าในแง่ของการปฏิบัติตามกฎหมายตัวเดียแล้วก็ครอบครัวค่ะเราก็ได้ปฏิบัติตามกฎหมายมา
อืม
ตั้งแต่เริ่มต้นก็คือตั้งแต่การสมัครสสเมื่อครั้งที่แล้ว
อืม
แล้วเดียคิดว่าในการทำงานของเดียชัดเจนมากๆอยู่สิ่งหนึ่งก็คือตั้งแต่ที่เดียลาออกจากการทำงานบทบาทในฐานะสื่อค่ะเดียก็ไม่เคยกลับเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของงานสื่ออีกเลยอันนี้คือสิ่งที่เราชัดเจนแล้วก็อันที่สองเดียก็เชื่อว่าจริงๆในการทำงานสื่อมวลชนเองเดียว่าสื่อทุกคนก็รู้ว่ามันก็ไม่มีใครมาสั่งเราได้ถูกไหมคะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดอย่างที่เดียบอกว่าแต่จิตวิญญาณของคนที่ทำงานสื่อเดียว่าคือเราอยากจะเห็นประเทศเปลี่ยนแปลงแล้วเราอยากทำอะไรให้กับสังคมเดียว่าตรงนั้นคือเรื่องที่สำคัญกว่าค่ะ
วันนี้สวมเสื้อพรรคประชาธิปัตย์แล้วหลังจากนี้จะเห็นบทบาทมาดามเดียร์กับพรรคประชาธิปัตย์ยังไงค่ะฝากไว้เลยค่ะ
ก็ จริงๆก็ คิดว่าบทบาทจะเป็นอย่างไรต่อไปยังไม่ได้จริงๆยังไม่ได้มีคำตอบให้กับตัวเองชัดๆนะคะแต่ว่าก็ตั้งใจอยากจะเข้ามาช่วยพรรคประชาธิปัตย์นะคะในการทำงานแล้วก็ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะผลักดันเรื่องงานนโยบายโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่านโยบายสำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่อะค่ะที่วันนี้เขาอาจจะบอกว่าบางคนก็ใช้คำว่าไม่เห็นความหวังของประเทศสำหรับอนาคตของพวกเขาเดียก็หวังว่าเราก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาเป็นสะพานที่เชื่อมต่อระหว่าง คนรุ่นที่มีประสบการณ์แล้วกับคนรุ่นใหม่ที่เขาก็ยังเต็มไปด้วยไฟแล้วก็พลังความคิดของสร้างสรรค์ตรงนี้ในการที่จะเข้ามาช่วยกันขับเคลื่อนงานของประเทศร่วมกันต่อไปในอนาคตแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คงจะต้องขอโอกาสนะคะจากประชาชนทุกคนในการที่จะเปิดกว้างรับฟังแล้วก็อยากจะขอให้ลองดูการทำงานของเดียแล้วก็อย่างที่เดียได้พูดตั้งแต่ต้นก็คือว่าสิ่งหนึ่งที่เดียให้คำมั่นสัญญาได้แน่ๆก็คือเดียจะทำงานด้วยความตั้งใจด้วยความสุจริตแล้วก็ จะทำงานโดยที่จะยึดในเรื่องของความถูกต้องเป็นหลักแน่นอนค่ะ
ค่ะนี่ก็คือมาดามเดียร์นะคะวทันยาบุนนาคนะคะวันนี้ ชื่อเต็มๆนะคะเดี๋ยวสื่อต้องเรียกให้ถูกนะคะ
สาวธัญญาบุญ
นางสาววทันยาบุนนาคอันนี้ คนก็เลยงงว่าแต่ก่อนคือนางสาววทันยาวงโอภาสีตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นแบบนี้
งง ใช่ เปลี่ยนนามสกุลแต่ไม่ยอมเปลี่ยนนางสาว
นั่นน่ะสิ แอบบอกได้ไหมคะ
เพราะ คำตอบเดิมอย่างที่บอกพี่แยว่าเราจะไม่ยอมให้สังคมชายเป็นใหญ่มากดทับเราค่ะ
ค่ะ นี่นะคะนี่คือนางสาววทันยาบุนนาคนะคะและนี่คือ The Reporter ซึ่งเราจะมาพูดคุยนะคะกับทั้งนักการเมืองนะคะสสซึ่งเป็นผู้แทนของประชาชนนะคะและจะให้ผู้แทนได้คุยโดยตรงกับประชาชนนะคะและนี่คือคุณวทันยาบุนนาคสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่แยมขอบคุณนะคะ